สวัสดีครับผมเนรถบ้านพลอยขวัญที่หนึ่งเรื่องรถมือสองนะครับวันนี้เอา NISSAN MARCH นะครับปี สองพันสิบเก้า ตัว E มานะครับกับช่วงคันนี้แหละพี่เชื่อผมนะเรามาเริ่มจากโคมไฟหน้าโคมไฟหน้านี้เป็น multi-reflector นะเป็นหลอดเป็นชุดหลอดนะครับ มาด้านล่างก็จะเป็น Daytime Running Light ชุดนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ก็ถัดมาตัวนี้เป็นอ่ะเขาเรียกกระจังเป็นรูป V shape ละ จะเป็นโครเมียมนะครับเป็นลักษณะตัว V นะครับพร้อมโลโก้นิสสันนะตรงกลาง แนวรังหน้ากระจังก็จะเป็นรังผึ้งนะประมาณนี้ ในส่วน ด้านข้างนะครับมาพร้อมยางหนึ่งเจ็ดห้าหกห้า อาร์ สิบสี่ นะครับเป็นกระทะนะยังไม่ได้ล้อแม็กนะครับพวกนี้ก็สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงเอาได้นะครับถ้าจะชอบแม็กนะครับพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับส่วนกระจกมองข้างนะ ปรับไฟฟ้า พับไม่ได้นะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วน เสาอากาศจะอยู่ตรงกลางด้านหน้าเป็นทรง หางหนูนะ รถ NISSAN MARCH เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถ city car ขนาดเล็กนะครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับไฟไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี ผสมหลอดนะครับชุด แอล อี ดี จะอยู่โซนนี้นะครับ ส่วนของพวกไฟถอยหรือก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นหลอดนะครับพร้อมอ่ะมีโลโก้ March แล้วก็นิสสันตรงกลางนี่นะครับ มีสปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี นะครับ เปิดมานะครับ อ่ะ NISSAN MARCH เนี่ยต้องถือว่าเป็นรถขนาดเล็กนะครับแต่ว่าเขาก็ดีไซน์มาได้ดีนะครับกระทัดรัดนะครับแล้วก็ตัวเบาะแถวที่สองเนี่ย สามารถก็พับแยกได้นะเป็น หกสิบ สี่สิบ พับพับแยกแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับก็ถือว่าก็ทำการดีไซน์ออกมาก็ถือว่าดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกัน ของภายในภายในก็เป็นผ้าสักหลาดนะครับ two-tone นะครับ จะเป็นลายสักหลาดนะครับ เข้ามาด้านใน อ่าบอกว่า NISSAN MARCH เนี่ยเขาดีไซน์ค่อนข้างโปร่งนะครับด้านบน head headroom เนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเวลานั่งเนี่ยมันจะไม่มีความรู้สึกว่าอึดอัด เป็นรถเล็กคันหนึ่งที่นั่งแล้วมีความรู้สึกโปร่งสบายนะครับการที่จะนั่งอ่ะสมมุติว่าห้าที่นะครับผมก็ถือว่าผมว่าไปได้เลยสบายๆนะครับอ่ะตัวเบาะนะครับที่จะพับก็คือจะพับประมาณนี้ นะครับในการที่อ่ะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระก็เพิ่มเข้ามานะครับหรือว่านั่งตรงนี้นะครับหรือจะพับด้านใดด้านหนึ่งก็ได้จะเป็นลักษณะ หกสิบ สี่สิบ ในการเก็บก็ พับเก็บเข้าไป ประมาณนี้ ในส่วนของอ่าพวกสิ่งอำนวยความสะดวกพวก ยู เอส บี ชาร์จอะไรต่างๆ ด้านหลังตัวนี้จะไม่มีมาให้นะครับ ก็ภายในก็จะประมาณนี้กระจกนะครับ ประตูทั้งสี่บานนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมด จะมีออโต้ด้านขวานะครับ นอกนั้นจะเป็น one touch ก็ใช้กดเอา ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายในส่วนหนึ่งก็เป็นรถเล็กกระทัดรัดนะรถเขาเรียกว่ารถประหยัด ก็จะได้มาประมาณนี้ เขาก็ให้มา ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้างหน้ากัน อ่ะเรามาดูในส่วนด้านหน้านะครับตำแหน่ง ด้านหน้าพวงมาลัยจะเป็นแนวสามก้าน ตัวนี้พับอ่าปรับได้นะ ตัวนี้ก็จะปรับได้นะครับ ก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้ อ่านี่จะประมาณนี้แน่นไปหน่อยนะครับ ก็ได้สองทิศทางนะครับ ยืดไม่ได้นะครับ ได้แค่สูงต่ำ อ่า ล็อกเข้าไป ตัวระบบภายในนะครับ ระบบความปลอดภัย ความปลอดภัยได้ Airbag สองใบนะครับ ตัวหน้าจอนะครับ ตัว แอร์ นะมีสี่ช่องด้านซ้ายขวาจะเป็นทรงกลมนะครับ ตรงกลางจะเป็นสี่เหลี่ยม วิทยุนะครับเป็น ซี ดี นะครับรองรับ เอ ยู เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ แอร์ เป็นระบบบิดนะครับ ตัวปรับโหมดต่างๆอยู่ด้านนี้นะครับ Power Outlet ลงมาด้านล่างสุดนะครับ จะมีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้แล้วก็อยู่ เอ ยู เอ็กซ์ ให้เชื่อมต่อกับวิทยุได้นะครับ ตัวหน้าปัดชุดหน้าปัดเนี่ยเป็นอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับ ก็จะมีการที่เขาเรียกว่ามีระบบในการที่จะบอกว่าเออน้ำมันเราเหลือเท่าไหร่วิ่งได้อีกเท่าไหร่ก็มีมาให้นะครับ การแจ้งเตือนเข้าศูนย์อะไรต่างๆ สามารถตั้งค่าได้นะครับ อ่า ด้านขวานะครับโซนด้านขวาสุดก็จะเป็นชุดที่ปรับกระจกมองข้างจะอยู่ด้านขวานี้นะครับ ภายในจะไม่มีอะไรมากก็ ก็จะได้มาประมาณนี้อ่ะบังแดดก็ไม่มี ไม่มีกระจกให้นะครับอ้าวมีด้านขวานะครับ ซ้ายไม่มี นะมีไฟส่องแผนที่อะไรต่างๆพวกนี้มีมาให้หมดนะกระจกด้านหลังก็จะเป็นสลักปรับแสงได้แค่นั้นนะครับ ส่วนอ่ะแกะเก็บของก็ถือว่าโอเคนะ เป็นสองชั้นนะครับ ก็มีพื้นที่พอสมควรนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้ อ่ะเปิดขึ้นมานะครับอ่ะบอกก่อนเลยว่า รถบ้านพลอยขวัญของเรานะครับ เราการันตีนะรถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้อันนี้เราการันตีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าสบายใจได้นะครับอ่ะเรามาเริ่มดูเลยตัว NISSAN March นะฮะตัวนี้ อ่ะปี สองพันสิบเก้า นะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับรอยอาร์คทุกอย่างเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบหมดรถไม่มีการรื้อถอดใดๆนะนะฮะรถตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่า ให้แรงม้าที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้าควบกับเกียร์ ซี วี ที นะครับเป็นรถตัวนึงอ่าตัวหนึ่งที่น่าใช้นะเป็นให้เขาเรียกว่าประหยัดคุ้มค่าในอัตราเขาเรียกว่าอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลต่อลิตรนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่รถบ้านพลอยขวัญของเราที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูน แปด สอง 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 นะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารจากรถบ้านพลอยขวัญของเรานะวันนี้ผมและก็ทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ